ว้าวให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จแล้วสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาทำเคลือบแก้วกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ารถรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมในท้องตลาดอยู่แล้วด้วย Honda Civic FC ครับตัวนี้เป็นตัว FC FK นะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูไม่ใช่ตัว ห้า ประตูก็เรียกว่า FC นะครับส่วนคันนี้เป็นสีที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับเป็น Civic RS ด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะของตัว FC นะครับเป็นสีน้ำเงิน ผมชอบมากเลยสีน้ำเงินนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหลงไหลรถที่ร้านรถตัวที่ใช้ปกติก็คือ Ford Ranger ก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเวลาทำออกมามันก็จะเงาใสเงี้ยเป็นความชื่นชอบส่วนตัวบุคคลจริงๆถ้าอวยมากไปต้องขออภัยในเทปนี้ด้วยสำหรับสีน้ำเงินอย่างที่ท่านเห็นนะเห็นไหมเวลาทำเคลือบแก้วเสร็จเนี่ยเรื่องของสีที่มีความเข้มในระดับหนึ่ง ความเงาที่อยู่บนตัวรถหลังจากการทำเคลือบแก้วเสร็จมันแตกต่างกับรถรุ่นอื่นสีอื่นมากๆกับสีเฉดนี้นะผมบอกไว้เลยว่าชอบมากๆตอนแรกนี่เกือบโดนเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับกับรถ Honda Civic FC รุ่นนี้นะผมเป็นสีชอบมากจริงพาดูรอบคันนะสำหรับคันนี้นะโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะภายนอกภายในกระจกที่ห้องโดยสารล้อแม็กแต่รถเนี่ยไม่ได้เป็นออกรถที่ออกใหม่ป้ายแดงตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง รถคันนี้น่าจะออกมาแล้วประมาณ สาม ปีนะครับแต่เป็นโมเดลที่มีความนิยมมากๆเลย Honda Civic เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีความนิยมสลับรุ่นกันซึ่งตอนนี้มันเป็น เอฟ อี แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังออกมาไม่เยอะแต่รุ่นนี้มีในท้องตลาดที่ค่อนข้างเยอะและมีความสวยงามนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในนะครับข้างหน้าไฟท้ายสวยไปหมดเห็นแล้วรู้สึกว่าคันนี้มันแรงตั้งแต่ยังไม่ทำอะไรเลยและยิ่งมีความสวยงามในระดับที่แบบหันแล้วสวยจนเงาต้องหันเนี่ยมันทำให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีกครับคันนี้นะกับท่านเจ้าของรถที่มีการดูแลรถที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ ตอนแรกสภาพมาก็ไม่ค่อยได้มีรอยเยอะแต่ว่าสนใจในเรื่องของการเคลือบแก้วเพื่อที่จะได้ปกป้องสีเดิมให้อยู่นานๆนะครับเพราะว่าสีของเขาค่อนข้างสวยนะครับอยากให้อยู่กับสีนานๆก็เลือกวิธีการการเคลือบแก้วเพราะว่าเคลือบแก้วในสมัยนี้นะเป็นเคลือบแก้วโครงสร้างที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลดูแลรักษาได้มีความแข็งมีความสวยเงาเป็นธรรมชาตินะครับไม่หลอกตาแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะขนาดไม่หลอกตาก็ยังเงาจนกระแทกตาขนาดนี้สำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้เงาอย่างนี้ทุกคันแน่นอนไม่ว่ารถเก่ารถใหม่รถที่ท่านรักทุกๆท่านรับรองว่า สวยแน่นอนวันนี้มิกกี้เสียสวยลาสวัสดีไปก่อนครับสวัสดีครับ